น้องเหน่อ เหนอข่าว ระวังเจอเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขปลอม หลอกเอาข้อมูล แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่ลดละที่จะหาวิธีการหลอกล่อเอาข้อมูล พร้อมทั้งเงินของเหยื่อ ซึ่งล่าสุดได้มีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข โดยมีรูปแบบลักษณะการแอบอ้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เช่น โทรมาขอข้อมูลส่วนบุคคล และหลอกให้โอนเงิน อ้างเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล สอบถามข้อมูล อาการหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แจ้งว่ามีการกระทำความผิด กรณีการซื้อขายวัคซีนผิดกฎหมายเป็นต้น ขอย้ำเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อให้ข้อมูลส่วนตัวหรือดาวน์โหลดลิงก์ต่างๆ ตามขั้นตอนของมิจฉาชีพเด็ดขาด หากเป็นการติดตามกรณีมีการดำเนินคดี จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอนนะคะ